สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมแล้วหยกใจเยอะ แล้วเราจะมาทำกี่เรื่อง มาดูบรรยากาศบ้านผมนะครับดู นี่คือบรรยากาศบ้านผม มันจะมืดแล้วนะมันจะมืดแล้ว บรรยากาศมันคือแปลกมากครับแปลกมากบรรยากาศแปลกมาก แปลกมากนะครับบรรยากาศคือแปลกมากครับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะครับ ไปส่งของ ไปส่งของอย่า
บอกเหรอ
นี่กันนี่
พ่อบอกเหรอ
ไม่รู้ เดี๋ยวพ่อเอาไปส่งของวันวันหนึ่ง บรรยากาศบ้านเรานี่ ครับบรรยากาศบ้าน นี่ครับ บรรยากาศบ้านผม ก็ไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะ บรรยากาศบ้านผม บรรยากาศบ้านผมนี่คือจักรยาน เนี่ยจักรยาน บรรยากาศบ้านวันนี้ เราจะมาพาทุกคนนี่คือที่นอนเด้งดึงของผมจะพาทุกคนเด้งดึงกันนะครับ ถึงความเด้งดึงของมันเลย พอดีแบบมันผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ ก็เยอะๆ อะไรไหมครับท่านผู้ชม โอเคครับ แค่นี้นะครับ